ในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาตอบคำถามเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมานานนะครับ จนลืมรหัสพินไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการกู้คืนรหัสพินในแอปพลิเคชันเป๋าตังกันเลยครับ โดยในอันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าปกติคุณผู้ชมตั้งให้มันสแกนนิ้วเพื่อเข้าใช้งานได้เนี่ย ให้เพื่อนๆยกเลิกการสแกนนิ้วไปก่อนนะครับ จากนั้นมันก็จะมาที่หน้าใส่รหัสพินแบบนี้นะครับ และถ้าเราจำรหัสพินตรงนี้ไม่ได้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มลืมรหัสพินที่อยู่บริเวณมุมซ้ายล่างนะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับทางระบบเนี่ยจะส่งรหัส โอ ที พี หก หลักไปที่เบอร์มือถือที่เราเคยสมัครแอปเป๋าตังไว้นั่นเองนะครับ อย่างของผมก็จะส่งมาแล้วนะครับ เป็นรหัสพินจากแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับ เราก็เอานำมากรอกเลยครับ แปด สาม เก้า แปด สี่ สอง หลังจากยืนยันรหัส โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นขั้นตอนถ่ายรูปบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับ โดยทางตัวแอปเนี่ยจะแนะนำให้เราเอาบัตรประชาชนมาวางไว้บนโต๊ะนะครับ เตรียมถ่ายแบบแนวนอนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มถ่ายรูปบัตรได้เลยครับ จากนั้นทางตัวแอปก็จะเข้ามาที่กล้องหลังของเรานะครับ ให้เราเอากล้องหลังของเรานะครับ ไปถ่ายรูปบัตรประชาชนวางให้มันตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่เองนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางตัวแอปเนี่ยมันจะสแกนบัตรให้อัตโนมัติเลยครับ แล้วก็เข้ามาที่หัวข้อข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งตรงนี้ในส่วนของเลขบัตรประชาชนเนี่ยทางระบบจะกรอกให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ จากนั้นในส่วนข้อมูลอื่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกให้ครบทุกช่องเลยครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลบัตรประชาชนครบถ้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มถัดไปครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้ายืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งในที่นี้นายตึงเนอจะใช้การยืนยันตัวตนแบบสแกนใบหน้านะครับ เพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กนั่นเองนะครับ เราก็เลือกไปที่หัวข้อสแกนใบหน้าได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็เตรียมใบหน้าของเราเพื่อการสแกนนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสแกนใบหน้าได้เลยครับ ทางตัวแอปเนี่ยก็จะแนะนำให้เราวางใบหน้าให้ตรงกรอบตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราสแกนใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้าตั้งรหัสพินใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆตั้งรหัสพินตามที่เราต้องการได้เลยครับ โดยทางระบบจะให้เราตั้งรหัสสองครั้งนะครับ เพื่อยืนยันให้เหมือนกันนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราตั้งรหัสพินใหม่ของเราเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้ากรอกรหัสพินนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ให้เราใส่รหัสพินที่เราเพิ่งตั้งเมื่อสักครู่ เพื่อเข้าใช้งานแอปเป๋าตังนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาในการที่เราลืมรหัสพินเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ